มาพี่น้อง กินหมากเด่น หมากเด่นกับแจ่วเกลือพี่น้องเอ้ย กินสาวนงเด้อทุกคน แซ่บพี่น้อง อยู่บ้านสาวนงเอิ้นว่าหมากเด่นเนาะ อยู่ฝั่งไทยเอิ้นว่า มะเขือเทศแม่นบ่ ส้มอมหวาน แซ่บ คนแจ่วเกลือ พริกป่นนิดนึง เกลือ น้ำตาล พอดีเข้ากันพี่น้อง อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตของสาวนงเด้อ ที่ว่ากินหมากเด่น กับแจ่วเกลือ อันนี้คือกินครั้งแรกในชีวิตเลยหมากเด่นเนี่ย ปกติหมากเด่นสิบ่ค่อยได้กินแบบนี้พี่น้อง สิเอามาแบบ ใส่ตำส้ม ตำบักหุ่ง ตำใส่ยำ ใส่ หมากเด่นใหญ่ก็มาใส่ต้ม ใส่ผัด ใส่หยังเนาะ แต่ว่าอันนี้หมากเด่นน้อย สาวนงเห็นมันเป็นตาแซ่บ ซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง ถุงหนึ่ง 10,000 กีบ สดๆใหม่ๆพี่น้อง ก็เลยคิดอยากกินส้มแล้วก็ ลองมาเฮ็ดกินเบิ่ง แซ่บเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันเคยก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง คืออาหารเนาะ บรรยากาศดีดี เป็นตานอนเว็นพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ ครึ้มฝน แล้วก็ ลูกค้าก็มิด บ่มีไผมาซื้อเครื่องซื้อของ ปกติ ถ้าเป็นหมากเด่นทั่วไปสาวนงก็สิกินบ่หลายเด้อ แต่ว่าหมากเด่นตัวนี้มันแซ่บพี่น้อง มันสิบ่มีกลิ่นคาวหมากเด่นเนาะ มันสิมีรสชาติแบบ ส้มนิดๆ แล้วก็เนื้อหวานๆพี่น้อง คำละหน่วย คำละหน่วยแซ่บ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกกันเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่า ก็บ่เคยกินกัน บ่ฮู้ว่าไผเคยกินแหน่เนาะ กินแบบนี้เนาะ หมากเด่นจิ้มน้ำพริกเกลือเนาะ บ่ฮู้ว่าไผเคยกินแหน่ แซ่บ ประมาณนี้เนาะ หมากสิประมาณนี้ อยู่ฝั่งไทยเอิ้นว่ามะเขือเทศแม่นบ่ ถ้าสาวนงเอิ้นบ่ผิดเนาะ หมากสิประมาณนี้เด้อพี่น้อง หมากกำลังพอดีกินพอดีคำพี่น้อง เบิ่ง แซ่บเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันเคยกินลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง ประมาณนี้เนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ลงขายเครื่องก่อน ลูกค้ามาซื้อเครื่องแล้ว <laughs> มีเวลากินบ่หลาย